เศรษฐีซุปตาร์เปิดเจ็ดดาราทายาทธุรกิจดังรวยที่สุดในเมืองไทย ในวงการบันเทิงมีเหล่าดาราคนดังหลายคนเลยทีเดียวที่เป็นลูกหลานธุรกิจดังที่เราคุ้นหูกันอยู่ทุกวัน บางคนนั้นถึงกับต่อยอดด้วยการทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็มี แต่ทายาทธุรกิจดังเหล่านี้จะมีใครกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับเจ็ด เอวาปวรวรรณ หรือที่เรารู้จักกันในนามเอวาหกฉากครับจาน ทายาทธุรกิจยาชื่อดังอย่างซาร่า ทิฟฟี่ แอนตาซิน และอีกมากมาย โดยสาวเอวานั้นได้เคยพาไปเปิดบ้านที่สูงถึง สิบสาม ชั้น แถมพื้นที่โซนหลังบ้านยังเป็นที่ตั้งของบริษัทผลิตยาอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยที่ชีวิตดีสุดๆไปเลยล่ะค่ะ อันดับหก ปันปันสุทัศตา ดาราวัยรุ่นสุดฮอตที่ความสามารถจะเกินอายุไปแล้ว แต่ในแง่ความร่ำรวยด้านธุรกิจของเธอก็ไม่ได้เป็นรองใคร เพราะสาวปันปันนั้นเป็นลูกสาวของคุณพ่อที่เป็นประธานบริษัท โอเวอร์ซิสคาร์บอนไลเซอร์ จำกัด ผู้นำเข้าถ่านหินรายใหญ่ของประเทศไทยนั่นเอง แถมตอนนี้สาวปันปันก็ยังเปิดธุรกิจความงามและอาหารเสริมเป็นของตัวเอง ที่ทุ่มเงินลงทุนไปกว่า แปด หลักอีกด้วย อันดับห้า เจมส์มา พระเอกหนุ่มที่เป็นหนึ่งในทายาทตระกูลอัศรสกร ที่ถือว่าร่ำรวยอย่างมาก เพราะเป็นเจ้าของอาณาจักรอาณานิคมอุตสาหกรรมอัญธานี รวมไปถึงมีธุรกิจนำเข้าส่งออกสินค้า และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มูลค่ารวมกันกว่าหลายพันล้านเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นพระเอกที่หล่อและรวยมากๆ จนสาวๆนั้นพากันต่อคิวเป็นสะใภ้อัศรสกรกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ อันดับสี่ เนมกัสโนวาหรือเนมปราการ ที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าเขานั้นคือทายาทคนโตของธุรกิจอาหารชื่อดังอย่าง เอส แอนด์ พี ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดี และแม้ว่าตอนนี้หนุ่มเนมนั้นยังไม่ได้เข้ามาดูแลธุรกิจ เอส แอนด์ พี อย่างเต็มตัว แต่ว่าเจ้าตัวก็มีธุรกิจของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือมีแบรนด์เสื้อผ้าสไตล์ญี่ปุ่นอย่างโฮคิโตะและร้านอาหารเพลย์คาเฟ่ซึ่งพิกัดก็อยู่ที่สยามพารากอนนั่นเอง อันดับสาม มีนพิชยา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ธรรมดาสำหรับนางเอกสาวคนนี้ เพราะครอบครัวของสาวมีนก็ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โครงการหมู่บ้านจัดสรรในชื่อชลพฤกษ์พาร์ควิว และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น ภายใต้แบรนด์ เอส ซี จี Home Solution Max Home อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวที่รวยระดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ล่ะค่ะ อันดับสอง นาตาลีเจียรวนนท์ ซึ่งหลายคนนั้นคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าเจียรวนนท์เป็นตระกูลดังของเครือ ซี พี โดยสาวนาตาลีเป็นลูกสาวของดอกเตอร์ประทีปเจียรวนนท์ มีศักดิ์เป็นหลานของนายธนินทร์เจียรวนนท์หรือเจ้าสัว ซี พี นั่นเอง ส่วนสินทรัพย์ของดอกเตอร์ประทีปเจียรวนนท์นั้นก็เคยถูกจัดอันดับเป็นอภิมหาเศรษฐีไทยในปี สองพันสิบเก้า โดยมีทรัพย์สินกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยนั้นก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทเลยทีเดียว อันดับหนึ่งพีชพัชระ นักแสดงหนุ่มที่ไม่มีใครไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นทายาทตระกูลจิราธิวัฒน์เจ้าของเครือเซ็นทรัล โดยหนุ่มพีชเป็นลูกชายของธีรยุทธ์จิราธิวัฒน์คณะกรรมการบริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชน รวมไปถึงตัวของหนุ่มพีชเองนั้น นอกจากจะเป็นนักแสดงแล้ว ก็ยังทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ด้วยการเปิดร้านเฟรนช์ฟรายโปเตโต้คอร์เนอร์ และก็ขายดีอย่างมากเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสมกับเป็นทายาทนักธุรกิจจริงๆเลยล่ะค่ะ